แกได้ปิดกาชาปอน
เออ เออ เอาเฮียมานี่วะ สวัสดีครับผมนี่คือรายการ GameOnLineTv นะจ๊ะ ก็วันนี้เรามาอยู่กับ Shotgun Gachapon นะครับผมก็วันนี้อยู่ตัวน้องโจ๊กอีกแล้วนะผมเหมือนเดิมเป๊ะเมื่อกี้เจ๊ง เมื่อกี้เปิดเฮียวะเจ๊งช่างแม่งเราไม่ต้องไปนึกถึงมันครับผม เราไม่ต้องมานึกถึง เรามาดูกล่องนี้ดีกว่า กล่องนี้ เป็นหนึ่งอืดโอเคมาละ กล่องนี้น้องโจ๊กอยากได้ลูกซองนะผมเป็นกล่องนี้มีแต่ลูกซอง เอ้ยหนึ่งอืด โอ้ โอ้ย ไอเฮียเลยเฮียยังหนาเนี่ย โอเค กับกล่องนี้นะผม Shotgun นะ ไป30 วันมาก็ถือว่าคุ้มแล้วเพราะว่ากล่องมันถูกมากอะบอกเลยเร็วๆไปเลย1 วัน อะไรวะเนี่ย ซีรีส์ PBNC โอ้ยเฮียกูคิดว่า15 วันมันเขียน15 ดีโอ้ สรุปเปิดมันซีรีส์ดีเฉยๆแต่แม่ง คิดว่า15 วันโถดุ้งเลย แน่1 วันอีกแล้ว มันมา1 วันรัวเลยเว้ยนะ ของมันถูกอะเนาะ7 วันมา7 วันมาครับผม M187 โถถือว่าคุ้มแล้วแค่เนี้ย ถือว่าที่เปิดที่ผ่านมาที่ได้1 วันอะรวมมายี่นี่ไปวัน7 วันถือว่าคุ้มเลยนะ เพราะว่ากล่องมันราคาแค่ 1,000อะคุ้มเลยนะเป็นยังไง1 วันมาอีกแล้วแต่ว่าถ้า7 วันมาบ่อยอะคุ้มเลยสัก30 วันสักอันหนึ่งอะบอกเลยคุ้ม คุ้มอะแม่งไม่มาว่ะ TC 15โอ้ TC 15ด้วย ไปกล่องรวมซองไม่มาว่ะไอ้นี่มันซองไอ้นี่ปะวะ อะไรวะไอ้ซอมบี้ปะวะไม่ใช่มั้ง ไปต่อโอ้โหวันเดียวเงาวันเดียวจริงๆอ่ะ ขออีก โอ้โห มา2 ชิ้นสุดท้ายครับผมแม่งเร็วมากกล่องหายไปเร็วมาก มา ขอสัก30 วันจริงๆอ่ะ GM ให้กูหน่อย GM
ให้กูหน่อย
โอ้โหวันเดียว M187 โอ้ยกูเลอะเลย โอ้ยคลิปนี้กูเลอะคลิปเลยแม่งแบบแน่นท้องว่ะพูดมากเกิน ชิ้นสุดท้าย เกม เนี่ยผมเปิดนี่ทิ้งเลย 10,000เนี่ยมันเกะกะ ช่องนี่มันจะเหลือแบบจริงๆมันจะเลื่อนลงได้อีกนะฮะ แต่ผมเปิดทิ้งไปแล้ว 10,000 ผมเสียไปกัน 10,000 แคช ได้ 10,000 point มาเจม เป็นไง ไอ้สัส เจ๊งเหมือนเดิมให้กูเปิดไอ้เหี้ย เหี้ยจะมีใครให้กูเปิดอีกไหมเนี่ยแบบเนี้ยโอ้อย่างนี้เด็กเด็กเขาก็ไม่กล้าให้กูมาเปิดอีกสิโอ้โหเจมส์ทำไม ไม่แบบล็อก ID เครื่องไว้หน่อยอ่ะแบบว่าถ้าใครที่มาเปิดเครื่องนี้นะ จะได้แต่ของดีๆของหลายวันอะไรอย่างเงี้ยแบบล็อกให้หน่อยเออสาธุจริงเออ แม่ง ไม่มีใครให้เปิดเลยนะครับนะกูว่าแน่นอนเลยโอเคครับผมถ้าใครยังเชื่อใจและไว้ใจผมอยู่นะผมก็สามารถติดต่อให้เปิดกล่องหรือรีวิวอะไรก็ได้นะผมที่ Fan Page แล้วลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วฝากไปกดไลค์กันด้วยนะผม วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย